วันนี้นะครับ คือ แมคโคร เสร็จจากแปลงบางนาครับจะกลับบ้าน ที่สองคลอง บุญชนะรีสอร์ทครับ AK 200ครับ เหล็กบดเหล็กเป็นดุ้นนะครับเหล็กเป็นเหล็กเลย เสียงเหล็กบดเหล็กเออาร์เออาร์ ซับแรงกด ด้วยยาง กำลังโหนตัวขึ้นครับ เหมือนแขกจะล้นรถ เสร็จบุญชนะ เพื่อนเข้ามาแล้วครับเพื่อนเข้ามาแล้ว ไม่ได้ใช้นานครับใช้ปีละครั้งสองครั้งเอง รถเพิ่งวิ่งได้ 3,000 กิโลเองครับเนี่ย หัวลากคันเนี่ย ทั้งหางทั้งหัวเนี่ย4 ปีแล้วครับวิ่งได้ 3,000 กิโลครับพี่น้อง กำลังขึ้นมาแล้วครับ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  นำทีมโดยหลวงพ่อลุยอันทโตนะครับแห่ง ที่พักสงฆ์ วัดสิ้นสถารามนะครับ รับสมัครแต่ไม่ชีนะหลวงพ่อลุย แต่ก่อนก็อยู่กับหลวงพ่อลุงอะครับ แต่หลวงพ่อลุงแยกเจ้าสำนักไปแล้วครับ แยกสำนัก มอบตัวครับ ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวจะได้พบกับ คนขับนะครับ หลวงพ่อลุยอันทโตครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ 4 ปีแค่ 3,000 กิโลครับ GXZ 360 คันนี้ครับเนี่ย สภาพไม่ต้องห่วงครับเนี่ย 4 ปี 3,000 กิโลครับพี่น้อง ดูสิครับ สภาพ สุดยอดเลยครับ AK 200 ผมเป็นคนล้างเองครับ กับมือเลยเนี่ย มันล้างแกระบี โบกมือให้หน่อยครับนู่นครับหลวงพ่อลุยอันทโตครับ